สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัดพัด พรพรหมพันธ์แคนละ อยู่ห้อง 1/2 เลขที่ 12 วันนี้หนูจะมานำเสนอ Giant Pencil คำควบกล้ำมีรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ มี 56 คำ มีหลายชั้นมากเลยค่ะ แล้วก็แผ่นหนึ่งได้สองคำ มีสี่มุมเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดูค่ะ เอาลงมาวัดแล้วใกล้ๆกับใกล้เท่ากับหนูเป๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาอ่านให้ฟังแล้วนะคะ แปรงฟัน หลวงตา เพลงเพราะ คลื่นหัวใจ ชักโครก ไม้แขวนเสื้อ ปลา กวาง กลับรถ แหวนพลอย เด็กชายขวัญ เปรี้ยว โขงช้าง ปลูกต้นไม้ กอง กรรไกร ครัว ตะกร้า กล้วย ควาย ครก มะพร้าว ป้อน เป โกศ แกว่ง เก้าผม ปวก เต้า พรมเช็ดเท้า ตะหลิว รุ้งหลากสี กระรอก กลม พริก เครื่องบิน กาบ ตรวจ ขวาน คอง แขนขวา แตงกวา สระน้ำ ปิง สามเหลี่ยม สีเหลือง พระอาทิตย์ ประตู กวาด ต้อย เสือโคร่ง ตะปูเกลียว กล่องไฟ เปลวไฟ ไม้ตี กรวย จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย